ตอนนี้เจมอยู่ที่โครงการ quintara MHy'Gen รัชดาห้วยขวางครับ ที่นี่เป็นคอนโด low rise 2 อาคาร ถ้าพูดถึงแบรนด์ควินทารานะครับ เพื่อนๆก็จะนึกถึงรูปแบบการตกแต่งนะครับสไตล์รีสอร์ทใช่ไหมครับ แต่ในโครงการนี้นะครับเขามาในรูปแบบสไตล์มินิมอลนะครับ ด้วยคอนเซปต์ less is more นะครับ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion ครับ ตัวโครงการนะครับก็อยู่ห่างจาก MRT ห้วยขวางนะครับเพียงประมาณ 300-400 เมตรเท่านั้น ราคาเริ่มต้นของที่นี่นะครับอยู่ที่ 2.09 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยกับทำเลที่อยู่ใกล้ MRT นะครับแล้วก็ใกล้กับถนนใหญ่ด้วย ส่วนในเรื่องของ type ห้องนะครับที่นี่นะครับเขาก็มี type ห้องถึง 3 รูปแบบนะครับก็จะมีสตูดิโอครับ one bedroom แล้วก็ two bedroom ครับและส่วนกลางที่นี่นะครับเขาก็ให้มาแบบจัดเต็มถึง 4 ชั้นกันเลยทีเดียวครับ ตัวโครงการจะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามเจมาดูได้เลยครับ ตอนนี้เจมอยู่ที่ห้องตัวอย่างนะครับ Type 1 Bedroom ขนาด 27 ตารางเมตร โดยส่วนแรกนะครับที่เข้ามาเจอเนี่ยก็จะเป็นโซนครัว โดยทางโครงการนะครับเขาก็แถมชุดเคาน์เตอร์ครัวนะครับมาให้หน้าตาแบบนี้เลย ประกอบไปด้วยเคาน์เตอร์ครัว built-in ตู้ built-in ชั้นวางของ รวมไปถึงนะครับ hob hood sink แล้วก็เตาไฟฟ้าเนี่ยทางโครงการเขาก็แถมมาให้ด้วยครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถ built-in ตู้วางรองเท้านะครับ หรือจะเป็นชั้นวางของเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดกันกับโซนครัวนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ และเพื่อนๆนะครับสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานได้อีกด้วยครับ ถัดมาที่โซน living นะครับ ซึ่งที่เจมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เจมมีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งมากๆครับ เพราะระยะจากพื้นถึงฝ้ามีความสูงอยู่ที่ 2.6 เมตรครับ โดยห้องตัวอย่างนะครับ ทางโครงการก็จัดวางเป็นโซฟารูปตัว L หน้าตาแบบนี้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากมีโต๊ะทำงานเพิ่มนะครับ ก็สามารถลดขนาดโซฟาให้เหลือ 2 ที่นั่ง และบริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถวางเป็นโต๊ะทำงานได้ครับ รวมไปถึงบริเวณตรงนี้นะครับก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วย ถัดมาในส่วนของห้องนอน เพื่อนๆก็สามารถวางเตียงขนาด queen size ได้เลยครับ และยังสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าบริเวณตรงนี้ได้เลยครับ และจุดเด่นของห้องนอนนะครับ ทางโครงการนะครับยังมีตัวชาร์จเนี่ยที่เป็นแบบ USB ให้ด้วยครับ ติดกันก็จะเป็นในส่วนของระเบียงครับ ซึ่งทางโครงการนะครับก็มีการติดตั้งงานระบบนะครับสำหรับการวางเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บริเวณด้านบนนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับวางคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นบริเวณห้องน้ำนะครับที่โครงการเนี่ยให้สุขภัณฑ์มาครบเลยนะครับเป็นของแบรนด์เฮเฟเล่ ชั้นแรกนะครับเป็นสระว่ายน้ำนะครับที่อยู่ตรงกลางของทั้ง2อาคารเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดความยาว 15 เมตร และก็สระว่ายน้ำตรงนี้นะครับมีความร่มรื่นมากๆให้ความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยครับส่วนชั้นที่2นะครับก็เป็นฟิตเนสนะครับที่สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้เลยขึ้นมาที่ชั้น8นะครับก็จะเป็น co-working space สามารถอ่านหนังสือนั่งทำงานได้อย่างสบายเลยครับแล้วก็ยังมี co-kitchen space นะครับไว้ให้ลูกบ้านสามารถทำกับข้าวได้แบบจริงจังเลยครับเท่านั้นยังไม่พอทางโครงการนะครับเขาก็ยังมีสตูดิโอไลฟ์สดนะครับไว้มาถ่ายทำคอนเทนต์ไลฟ์ขายของได้ด้วยครับและส่วนกลางชั้นสุดท้ายชั้น rooftop นี้นะครับตรงบันไดเนี่ยเดินขึ้นมาจากชั้น8เนี่ยเป็นบันไดสีแดงนะครับดูเด่นมากๆเลยซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้คนภายนอกเนี่ยพอมาเห็นนะครับสามารถจำตัวโครงการที่เป็นเอกลักษณ์สวยๆนี้ได้ครับซึ่งชั้นนี้นะครับเขาก็มี Sky Theater นะครับไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถชวนเพื่อนๆมาดูหนังกลางแปลงเนี่ยพร้อมกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี Sky Farm นะครับปลูกผักเพื่อสุขภาพได้ด้วยหรือจะเป็น Sky Track นะครับไว้วิ่งออกกำลังกายชมวิวจากยอดตึกได้เลยครับ โครงการ quintara MHy'Gen รัชดาห้วยขวาง ตั้งอยู่ในย่านห้วยขวางรัชดาภิเษก12 จุดเด่นคือใกล้กับ MRT ห้วยขวางประมาณ 300-400 เมตร และก็ใกล้กับถนนใหญ่ 90 เมตรครับ และที่สำคัญนะครับนั่ง MRT เนี่ยมาเพียงแค่ 2 สถานีนะครับก็ถึงย่าน New CBD พระราม 9 แล้วครับ ส่วนแหล่งความอุดมสมบูรณ์ใกล้กับตัวโครงการเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยครับ ถัดไปไม่ไกลก็มีทั้งเดอะสตรีทรัชดา เอสพลานาดรัชดา ใกล้ๆกันก็มีจ๊อดแฟร์เฟสใหม่มาเปิดด้วย ถัดไปตรงแยกพระราม 9 นะครับ ก็มีเซ็นทรัลพระราม 9 ฟอร์จูนทาวน์ รวมทั้งใกล้แหล่งงานมากมาย ทั้งอาคาร G Tower อาคาร AIA Capital อาคาร Unilever และอาคารสำนักงานอื่นๆอีก เรียกได้ว่าแหล่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยครบสุดๆเลยครับ เจมองว่านะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆ เหมาะกับคนที่มองหาคอนโดแนวรถไฟฟ้าในระยะไม่ไกลมากนะครับ สามารถเดินทางเข้าไปแหล่งงานได้สะดวก และเป็นคนที่ชอบบรรยากาศเบาๆนะครับ สบายๆนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 388 ยูนิตเท่านั้น แต่มีส่วนกลางเนี่ยที่จัดเต็มอีกด้วย และสุดท้ายนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CondoNewb ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเจจะพาไปรีวิวโครงการไหนอีกฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ